นะครับ
อ่ะมากันต่อเลย
อ้าว โอ้โหนี่ต้องขอเจาะลึกหน่อยเพราะเมื่อกี้ก็ยังไม่ค่อยอร่อย
ค่ะค่ะ ใช
เสียง่ในฮอมันดังแล้วก็เอ๊ะตอบอะไรมันก็ไม่ค่อยได้ยินคราวนี้นะฮะมาต้องเชิญเลยนะฮะสองสาวสวยนะฮะเชิญครับมา
ต้อนรับอิงฟ้าและก็ชาลอตค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้องให้ซีนเธอเลย
อากรีดอีกกรีดเสียวอ่ะ
สวยไหมครับ รักไหม
สวย
โอ
สวยจนไม่กล้ายืนใกล้เขาเลยอ่ะวันนี้
้
หายตื่นเต้นหรือยังชาลอต
ยังตื่นเต้นอยู่นิดนึงค่ะไม่มากเท่าตอนที่มา
ตื่นเต้นอยู่นิดนึง อิงฟ้าเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ก็ยังคงตื่นเต้นอยู่ค่ะ
วันนี้เรียกอิงฟ้าได้ไหมหรือต้องเป็นร่างอื่น
เป็นอิงฟ้า
เรียกว่าอะไรดีนะ เสียเบิ่ม
วันนี้อิงฟ้าออกงานค่ะ
อิงฟ้าออกงานโอเค
อ่ะก็มาขอสัมภาษณ์คุยกันอีกทีหนึ่งนะแน่นอนอยู่แล้วนะฮะถึงความสวยครับอยากถามเรื่องในอนาคตแล้วกันได้มองไหมว่าเฮ้ยในตั้งเป้าในวงการบันเทิงของเราเนี่ยอยากทำอะไรต่อครับ
ก็คงจะอยู่ในวงการบันเทิงค่ะ คือตอนนี้เนี่ยก็ต้องโฟกัสเรื่องของการประกวดนางงามก่อน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ลุยงานตอนนี้ที่แบบภารกิจค่อนข้างเยอะมากๆใช่
ซึ่งเดี๋ยวอิงฟ้าจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยว
ใช่ใช่
วันที่ 6ป่ะคะ
6 สิงหาค่ะที่โชว์ดีซี
แล้วหลังจากนั้นก็ต้องเตรียมตัวไปประกวด
โอ้
Miss Grand แล้วเนาะ
ใช่ ใช่ Miss Grand International ในเดือนตุลาคมค่ะ
<laughs> เราให้กำลังใจพี่ยังไงบ้างพี่จะไปแล้วว่าหายไปเป็นเดือนนะจะมีความคิดถึงไหม
ไม่เดี๋ยวตามไปค่ะจริงๆจะ
เอาไปด้วย
plan ว่าถ้าใครในกลุ่มได้ไปจะตามไปอยู่แล้ว
อ๋อพี่ไปด้วยคนได้ไหม
ได้จ่ายเองนะ
<laughs> ไม่ดูแลหน่อยเลยเหรอ
อันนี้เดือนก็ได้เดี๋ยวพาไปกินข้าว
และเห็นว่าจะมีซีรีส์ด้วยกันหรือเปล่าแฟนคลับบอกพี่มา
ใช่ค่ะ ช่วงเดือนธันวาค่ะ
spoil ได้ไหม
ไม่ได้เพราะเราเองก็ไม่รู้
โอเค โอเคจบรู้เรื่องเดี๋ยวให้อิงฟ้าชาลอตไปพักก่อนเดี๋ยวเจอกันนะคะบนเวทีขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับโอ้อ่ะเดี๋ยวเชิญเดี๋ยวพักก่อนนะครับนี่สวยเนาะ
สวย
นี่
ไปเลยค่ะ คนนี้ปังมาก ๆ ค่ะสำหรับปีนี้นะคะ
โอ้โห อันนี้นี่คือแบบว่าถล่มทลาย
สำหรับปีนี้ไม่เท่าไหร่สำหรับตอนนี้ด้วยค่ะสาวปังแห่งปีคนที่
โอ้โห
4 ได้แก่ อิงฟ้าวราหะค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ คุณอิงฟ้าครับผม สาวปังแห่งปีคนที่ 4 ของเรานะครับ ตอนนี้ไม่มีใครฮอตกว่าเธอจริงๆต้องให้ปังจริง
ถูกต้องค่ะ
ๆ ครับผม
ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เกือบทุกวัน
ทุกวันไม่ใช่
ทุกวัน
ผมว่าไม่ใช่เกือบทุกวัน
นี่แน่
โอเคนะครับ เดี๋ยวให้คุณอิงฟ้านะครับ กล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับ เชิญครับ
ค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะ อิงฟ้า Miss Grand Thailand 2022 ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอขอบคุณ KAZZ Award ก่อนนะคะสำหรับรางวัลสาวปังแห่งปี 2022 นะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนค่ะ ถ้าไม่ได้แฟนคลับ ทุกๆคนก็อาจจะไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้ววันนี้ก็เป็นรางวัลแรกเลยตั้งแต่เข้าวงการมา ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ โอเค
ค่ะ
ยังมีอีก
ยังมีอีกค่ะยังไม่หมดนะคะสาวปังแห่งปีของเราสาวคนนี้คนที่5แล้วค่ะ
ครับผมนะคนที่แล้วเนี่ยคนที่4คือติดเทรนด์
ค่ะ
Twitter ทุกวัน
ถูกต้อง
คนที่5ติดทุกวันไหมฮะ
ทุกวันเหมือนกันค่ะ
แล้วติดกับใครล่ะ
มีอิงฟ้าแล้วก็ต้องมีชาล็อตออสตินค่ะ
เย้ยินดีด้วยนะครับผมสาวปังแห่งปีคนที่5นะครับ น้องชาลอตนะครับ
สวัสดีค่ะ ชาล็อตออสติน รองอันดับ 5 Miss Grand Thailand 2022 ค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทาง KAZZ มากๆนะคะ นี่เป็นรางวัลแรกเลยตั้งแต่ก้าวเข้ามาในวงการค่ะ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะคะ ที่อยู่เป็นแรงเชียร์กำลังใจตั้งแต่ประกวดจนถึงทุกวันนี้นะคะ ก็อยู่รักกันไปนานๆ เอ็นดูหนูไปนานๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ ค่ะขอเชิญสาวปังแห่งปีของเรานะคะทั้ง5คนนะคะร่วมถ่ายภาพบนเวทีด้วยกันเลยค่ะ
นะครับ นะทบทวนนะครับสาวปังแห่งปีทั้ง5คนของเรานะครับเพลงขวัญนะครับน้องเบนนะครับแจนนะครับคุณอิงฟ้าแล้วก็ชาลอตด้วยนะครับสวยมากๆปังมากๆทั้ง5คนเลยครับ
ค่ะ ที่สุดค่ะสำหรับปีนี้นะคะ KAZZ Awards 2022 ค่ะ
โอเคนะครับขอ
ค่ะ